สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเสนอเซิร์ฟกันนะฮะ เซิร์ฟนี้มีชื่อว่าอะไรวะ อะไร M MC samurailand นะฮะ ผมก็ได้เล่นไปแล้วนะ ก็มีเพื่อนอยู่เซิร์ฟนี้ฮะก็เลยมาแนะนำ IP ก็ตามนี้ฮะ พวกนี้เล่นไม่ได้ฮะไม่รู้เป็นไร โอเค จอยอินเลย โอ้ผม ตัดแป๊บหนึ่งฮะ โอเค แล้วก็มาต่อกันเลยนะฮะ เมื่อกี้ผมพิมพ์รหัส รหัสนะครับนะฮะ โอเค นี่ก็โรงแรมฮะ เราจะ เพื่อนผมอะ แต่แต่เราจะไม่รับคอกันนะฮะ ใช่หรือเปล่าวะ โอ้ใส่ใส่หัวเดสเปซอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย ฮะ จะพาชมชมโรงแรมฮะ โอ้มีเจ็ดชั้นนะแต่ผมมีทางลงที่เร็วกว่านะฮะ นี่เลย เขาออกไม่ใช่ อื่นคอมาแต่ผมจะไม่รับนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวทีหลัง อันนี้ก็โรงแรมนะฮะ โอม ราคาห้องละพันหนึ่งเอ้ยร้อยร้อยกว่าฮะ ตอนนี้ผมมีเงินเท่าไหร่วะ อู้มีแปดแสนนะเขาส่งเงินให้ฮะ ผมไม่ได้เป็นแอดแอดมินอะไรหรอก ตรงนู้นนะก็เป็นทางออกเนี่ย อันนั้นก็โรงแรมนะเขาก็ บินอยู่ ก็เลยเดี๋ยวผมไปสปาฮะ นี่ครับสปา พอเราเกิดมาปุ๊บเราก็จะมาอยู่ตรงนี้อันนี้ครับก็หน้าแอดมินแต่ ไอ้ไอ้บ้านี่ไม่ไม่รู้หน้าตาเป็นไงโอ้ นี่ก็มีชุดเกราะเพชร เพชรเลยฮะอันนี้ไปไหนวะ คือไปไปไม่หมดหรอกเดี๋ยวกินอาหารด้วย เฮ้ย ไปด้วย อ๋ออันนี้ก็เหมือนแบบ ออกนอกสปาฮะ คือออกจากสปาฮะมัน มันมีสองทางฮะ ตอนนี้ก็ฟาร์มอะไรวะ เข้าไปดูหมดเลย ฟาร์มอะไรวะเนี่ยใช่ฟาร์มเหรอ อ๋อนี่ไง เข้าไปนะครับ ตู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  อ๋ออันนี้ห้องแจก จี พี ฮะคุณไม่ต้องไปกดหรอก หลานแบบเนี้ย กดแบบนี้ดีกว่าแล้วก็โยน โอเคอันนี้รู้สึกจะมีคาสิโนแต่อยู่ตรงไหนอะไรวะเนี่ย แอดมินโอเค โอกระตุก อันนี้ก็อะไรวะ วาร์ปอะไรเนี่ย วาร์ป อ๋อปิดอันนี้อันนี้หลังห้าโมงนะอันนี้ ฟรีเทม โอ้โหฟรีทีนี่กระตุกเลย อะไรในบ้านใครเนี่ย แค่อะไร ไปนะฮะ แป๊บแป๊บนะฮะ แป๊บแป๊บนะฮะคุยคุยกับคนนี้ โอเคเราไปที่อื่นก่อนต่อเนี้ย อันนี้ก็ไปไหนวะ ไม่รู้อ๋ออันนี้ไปค่า เอ็น พี ซี ฮะอันนี้ก็ระบบ เอ ที เอ็ม โอเคนี่ระบบ เอ ที เอ็ม อะไปนะฮะ แป๊บ อันนี้ก็ hotel นะอันนี้ ช้อปปิ้งนะ อะไรวะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแล้วก็กดหยุด อันนี้ออกนอกเมืองนะอันนี้ไป jungle นะผมยังไม่เคยไปเลยเป็นไงวะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ลงไหม อ๋อผมจะลองลงโอ้โหดูทางลงมัน ขายแบบนานเท่าไหร่แล้วเนี่ย ขี้เกียจแปลงไฟล์นะ คุณถ้าเกิดใคร ถ้าเกิดใครเป็นนักถ่ายคลิปมันก็รู้ว่าแปลงไฟล์นะ ไม่มีอะไรครับ เฮ้ย เปล่ากลับนะ สงสัยมันคงจะมีอะไรไม่เยอะหรอกดีแล้วแหละ อันนี้ไปไหนฮะคาสิโนอันนี้ พี วี พี อันนี้ทะเลทราย เฮ้ย ไทก้าอะไรวะ มันคืออย่าง ก็ประมาณว่า เมืองหิมะแล้วกัน อันนี้ก็บ้านแอดมินไม่ไปอะไรวะเนี่ยประตูกิจกรรมไปบ้านแอดมินนะ ไม่มีอะไร สงสัยมันก็คงมีแค่นี้ มันก็ผม ขอบายเลยเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวๆหาชุดก่อน ไปเดี๋ยวนะ ไป บาย